นี่ค่ะนะคะจะมาทำเยลลี่นะคะ ก็ นี่นะคะ
พูดดัง
แล้ว
ๆอุปกรณ์ที่ใช้
อุปกรณ์ อุปกรณ์ที่ใช้ค่ะก็จะมีน้ำ
อ่ะ
น้ำร้อนน้ำเย็นแล้วก็ ช้อนแล้วก็ ชามแล้วก็แม่พิมพ์นะคะ แล้วก็ นะคะ
อันนี้เราก็มาแกะผงวุ้น
แล้วเราจะมาแกะผงวุ้นนะคะเอ้ยลืมไปแล้วก็มีกรรไกรด้วยนะ
ขานูนขานูน
ข้างข้าง นี้ ใช่ ตรงนี้ นะคะ ก็ แล้วด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยว คือ ผงวุ้นนะคะ แล้วเราก็จะมาแกะกัน
แกะเลย
อีเวลาทำก็เทใส่นี่เลย แล้วก็มี น้ำร้อนใส่
ไม่เอาผงวุ้นใส่ก่อน
ใส่แล้ว
เออ
เดี๋ยวเราตัดกันเลย ตัดไม่ได้ อ๋อ หนึ่งสองสาม
อ่ะเท
นะคะเราก็เทลงไป ให้หมด นะคะ ก็เอาน้ำร้อน ใส่ไปที่ช้อนตัก
ให้หมดเลย
เทให้หมดเลย ก็ คน
คน
เยลลี่ร้อน
ละลายยัง คนให้ละลาย
แล้วก็คนให้ละลายนะคะ พอมันละลายแล้วเราจะกลับ
อ่ะ
นะคะ แล้วเราก็ มันละลายแล้วนะคะ แล้วก็เอาน้ำเย็นเทใส่นะคะ แต่ไม่ต้องคนนะคะ
โอเค
โอเคนะคะ แล้วก็ เทใส่
คนให้เข้ากัน
คนให้เข้ากันนะคะ
อยากคนแรกสิ
เสร็จแล้วก็เทใส่แม่พิมพ์
อ่า เอาแม่พิมพ์ใหญ่ก่อน
ก็เอา หมายว่าแค่แม่พิมพ์ใหญ่ก็พอนะ
เออ โอเค อ่ะ
นะคะ ก็เทใส่
เอาวางไว้นิ่ง
ไม่ต้อง
ตรงนี้
วางไว้ แล้วก็เทใส่ ไม่ต้องหมดนะคะ เพราะว่า เอาประมาณนี้
เอา
เห็น
เอาหมดเลยก็ได้ลูก อืม
นะคะ แล้วเราก็เอาไปแช่ในตู้เย็น
แช่ตู้เย็น ไป
ไข่ปะเนี่ย
ไอโอ
เอาค่ะ
ช่องฟิต
อ่ะเหรอ ก็เอาใส่ช่องฟรีซ แล้วก็ โอเคค่ะ แล้วก็ ไว้ตู้เย็น เดี๋ยวเราจะมาตอนมัน
ทิ้งไว้
เออ
สามสิบนาที
ทิ้งไว้สามสิบนาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตอน มันเสียนะคะ
แล้วทำไงต่อ คลิปนี้จบยัง
ยัง แค่กดเฉยๆ